คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริมสนับสนุนให้เล่นหรือตามตาม ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ปกครองควรให้คำแนะนำก่อนรับชมคลิปวิดีโอนี้
สมมุติมันถามว่าเป็นไรครับเลย
ถามตลอดนางน้อยนางน้อย
เขย่าให้โดอยู่สิ
บอกว่าเสียไฮโลมีอารมณ์สิไปทำงาน
เออบัวเสียให้โลไปไม่ได้แล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอตามทุนก่อนมาเต้
สมมุติหาคนก็ว่าแตะพัดได้นี่บ่ไปเฮ็ดงาน
เสีย
เกี่ยวเด้
เสียไฮโลไม่มีอารมณ์จะไปทำงาน
ก็เลยศูนย์ซะเด้ก็ เบิ่งใหญ่บ่ทันได้บอกไผเลยว่าสิไปแต่ว่ามื้อสิไปนำ
ไปลงลงก็สิลง
เอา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 
ก็สิเบากับนางญี่ปุ่นไกลๆกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หอนเลยเงินมันบ่ได้ขึ้นเครื่องบินก็มาบินผ่านหูของกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าธรรมดาเราค่อยสั่งซื้อมาแต่หนึ่งสองสามสี่ห้า
มาหับเจดอรี่ เจถือหวยมาแรงอัน เพิ่นสิมาหับไปอัน
ย่างไปโดดหมูกระทะ
ข้อย
บ่กินดอกซื้อกินเองดอกซุน
ปล่อยเปียด
ข้อยซื้อ
ย่างอัน
ซื้อเจ็ดสามห้าร้อยคูณห้าร้อย
หยุด ฉันจะบอกว่า
ซื้อหลายกว่าหั้นบ่ได้ย้านเจ้ามือบ่บ่จ่าย
หนึ่ง สองสามเอาไปกัก
คันออกเจ็ดสามได้เงินแล้วมื้อแลง
ห้าสี่นะคะ
หือ
หนึ่งสองสามเอาไปกักห้าสี่
โอเค
แล้วก็ตัวโต๊ดนี้นะตัวยาวห้าสี่สาม
ตัวห้าสี่
โอเค รู้เรื่อง
มีมาใบหนึ่งตั้งหาก
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้กลางหาสี่เนาะ
ใส่นี่ซะห้าสี่สาม
คือบอกมาใส่บ่
บ่
เนาะบ่ได้เรียนบ่
ว้าบุริบ่ดอกอีหยังตีนี่
เห็นบ่
ห้าห้า
ห้าหกหก
ได้อยู่เต็งห้านิดนึง
อันนี้กักนี้ขึ้นไป
มา
อันนี้ใหญ่กลางหาสี่บ่
กินกินไปมาโดดมันเด็กกลางหาซี
กินไปเบิด
กลางหาสี่ก็เอา
ก็กินตัวเจต้องกิน
นี่กินดิบกินแดง
อันนี้อันนี้กินได้หาสี่สาม
กัดกินขวดขวด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จับท่อออกมาเด่น
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
มันเบิ่งทางบ่จับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
อยู่ดีๆเอาไปสีไปยังนะหันน้ำมันนี่ โอ้เหงือดไหล
มือสอมสองพันเตะ
สองสองพัน
นี่ข้างจับ
อยู่ดีได้ไหม
เออฮอน
เอา
ถือลอตเตอรี่มาแดงสองหมื่น
เอายาเขียวยาหยังท่าไปตัว
ต้องดีขอเวลาสองชั่วโมงนะ
ไปหาหมอ
เอาเอา
ตอนนี้อยากโอ้ได้โอ้อยู่ต่ออีกเพราะว่า
มันอยู่จั่งซี้มันอยู่ได้อยู่ผู้เดียวมันก็เหงาแล้วเอ็มไม่มันก็สิปิดห้องก็สิปิดห้อง
อืมหวด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หวด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เต็งเจเต็ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
กักหกสามอีกมาเดี๋ยว
อืม
เอาก่อนเจสิเอาก่อน เอาก่อนเจสิเอาก่อน
อยากจะเอาคนภาษาอะไรมันเสียเงิน
ตึกตึก
พร้อมที่จะเสียเงินใช่ไหม
ไม่เสียหรอกฉันต้องได้ตอนนี้ เอามาเจสามอัน
เส้นซะล่ะสี่ห้าหกมันสิออก
มันจะตัวนี้นะกับตัวนี้หกห้าสาม
ต่ำสามกับ
สี่หก
สี่หกเนาะ
ตัวนี้ประกาศหกห้า
อืม
แค่นี้
เปิดเอา
ปืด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 
ปาด
กับหกห้าเกี่ยงตับเด้อ
ไม่มีใครเห็น
เต็งตามแล้วก็แล้วเนาะ
เกี่ยงตับเท่ากับ
สี่สองสองกินเบิดเด้อ
กินเบิดเต็งตามมันสิได้เงิน
อย่าเฮ็ดมันถือลงมามันจะถือพระเจ้าอ่ะเห็นไหมพระเจ้านะ
กิน
มักสามแต่ว่าแท้งหนาเคีย
อันนี้อย่าไปขยับมัน
กินกินกิน
เดี๋ยวมันจะ
หกหกสามมองนี่ละ
ทับหัวพี่พระเอกนะ
กิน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 โอ้ยมันสินะไหม
โอ้กิน
เอาละวันรับ
กินดิบกินแดงเลยสิมันกินได้กินดีแท้
อะ
ไป
ฟัง
หนึ่งสองเอ้าปอดจะจ่อมใส่
หกสี่
โอ้ไปสิแต่ง่ตามเสียอีกนี่
นี คือบ่ขึ้นน่ะ คือบ่ขึ้นมาหันแบบเนี้ย
เสียอีกหนึ่ง
อ๋อ
เอาอีกไหมมันจะดูกันแน่
ข้อยรู้ว่ามันสิมีข้อยก็บ่เอาแล้วนะ
ลงแดง
ใครลงบ่คือข่อยข่อยยักวัดเป็น
แท่งหกตกเป๊ะปกปกนี่แหละที่แท่งบ่ตะกองตกบ่คือเหม็นเด้สองสามสี่ห้า
เหนื่อย
อืมอีหยังอีกเนาะมันสิเอี่ยวสองหน่วยพุ่นเด้เจ๊เจ้าตดเด้
นี่เด้ข้างหน้าจะถืออยู่เห็นติ
อิหยังอะ
นี่ดิไม่ยังสั่น
เม่นดังยี่ของอ่ะเดี๋ยว
เหม็นหนาเหม็นหนา
เอามาให้ละเอียด
เท่าใดบุบ่ได้นับเด้โอ้เหม็นนี่บ่โอเค
สองสี่หกแปดสิบ
นำเอาเหล้าเสียมาตอกมึงลงซะบ่มึง
สิบเอ็ดใบ
แทงหกห้าสามอีก
ตัวไหนล่ะ
เรียงก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สิบเอ็ดใบ
เริ่มสิออกหกเอียวๆอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หกเอียวเอียว
โอ้ย มันเกินเลยเนาะ
อิหยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไม่เกิน
มันคือจะเกิน อืม
เราเรา
จักอิหยังข้อยกำลังงงนำเจ้าอีหลีตอนนี้
อันนี้ใส่หกสูง ไป
เอาเปิด
ตามนั่นแหละถ้าถือมากกว่าก็ได้บ่ถือก็ใจ
หกเอียวเอียว เอี่ยวสองหน่วยเอี่ยวสองหน่วย
เอียวสองสองกินเบิดกักก็บ่มีเด้อ
ข่อยแล้วเอาเอียวมา
เอี่ยวสองหน่วย
พูดเดียวเดียวไป
กิน
ก็คือบ่ลงต่ำเหรอ
อืมแล้วกูจะ
กิน
ลงอยู่เลย
กิน
แต่ไม่รู้จะ
บ่ลงต่ำ
กิน กิ
บ่มีต่ำติ
น
ไม่ตามหรอกไม่ได้แท้
โอ้ยลงจั่งซี้ก็มันก็พอมาเขย่าอยู่นั่นล่ะเห็นบ่กันนะ
แปดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอา
เอาหนึ่งของเก้าหนึ่งแม่นติ หาสอง
สองหน่วย
สองหน่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เอ้า
หืมเคลียร์กันแล้วยัง
จวด
เรียบร้อย
ฮะ
สั้นจังซี่สั้นมาตรฐานสิบเอ็ดไฮโล มือเซียนเขาเจ้าก็สิกอดไว้แน่นๆจังซี่ล่ะ
มาสนเด้อ
อีหลีเขาเจ้าสิเฮ็ดมักเฮ็ดจังซี่เด้ มันสิขึ้นสี่กับหกเขาเจ้าสิเฮ็ดให้เสียงมันเปลี่ยนน่ะนะคันจับมันแน่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังนะหกสูเออกำลังจะมาสามศูนย์
สี่ลองมึงเด้อที่แม่นบ่หนึ่งสองสามสี่ห้า
คือสีเซียนแท้
จังว่าเห็นมันเฮ็ดแหมหนึ่งสองสามสี่ห้ามันกอดบ่ให้เสียงให้โลกมันอันให้คนฟังหูเรื่อง
คือสีเซียนนะแท้
สิบเอ็ดไฮโล
โอ้ยมาเนี่ยสิบเอ็ดสิอึเงิน
ขึ้นน้ำสิหัวขวนเคยแล้วเด้อเจนะเคยได้แล้วนะ
แค่เคยได้
แค่เคยได้ ไม่ใช่เธอได้ แค่เคย อืม
เอาไปเลยบัดนี้
จะเลยเต็งหกมาเต็งต่ำ
อี
อ่าหกสี่เอามาใส่ผ้าป่าเอาเอามาใส่ตามเดียวแค่นี้แหละ
โอ้ยบ่ฮู้จักอีหยังก็เอาหยังแน่ก็
R R นี่ R อยู่ตรงนี้นี่ห้าใบ
หกสี่เอียวเขาจะ
ตามเดียว
R มาตรงนี้ เอา
แค่นี้จบ
สรุป
จบ
อ่าย้ำคนที่เปิดมาก
เอาบ่นี่
หกเอามาใส่สามนี่
มาเอาเด้ เออ
ไปไปนะ
<laughs> ย้ำคนที่เปิดย้ำไหนไม่แต่อยากใหญ่ๆ
บาทดิกระเบื้องเขาแทงยังก่อน
บายยัง
เอียว
น่ะเห็นบอก
นั่นเห็นบ่
อืม
อีดีย้ำคนที่เปิดย้ำไหน
เออ
อืมว่าคือบ่สิบเอ็ดเนาะอีกหน่วยหนึงก็สิบเอ็ดซะเนาะ
อ๋อเนี่ย บัดตอนให้ยักบ่ยักย้ำย้ำเขาเจ้าลิ้นลิ้นสิเปิดแล้วเอ้บัดจังมาเอาหนึ่ง
ไปเขาลงมันดิ่งกัน
แปด
สองสามสี่
ในเสียงเอียว
เก้ายังอยู่สองหน่วย
ห้าหก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
มันบ่ปีน
เฮ้ยหกเอียวมันออกหาเอียว
สี่
อืม
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อีหยังน่ะเขาข่อยบ่
เออ ตามตามเจ้านะ
สามสามไป
ตามตามกินไปสิ
เออของเจ้านั่นล่ะเจ้าเก่งอยู่
ตำเอียว
พัดหก
ผู้เดียว
ห้า
หา
เขานั่ง
ใบ
สามเอียวของข่อยด้วยเนอะข่อยพลาดได้ยังไงวะ
วิเคราะห์อยู่ เขานั่งวิเคราะห์อยู่
อัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เก่งอยู่ผู้เดียวเนาะ
โอ้เคยว่าเอียงต่ำทองข่อยว่าสันหามเอ้ยโทรศัพท์เงียอยู่นี่ต่ำทองเอียงว่าสันวะ
แปดเก้าสิบเอาเนี่ยตำเอียว หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาเสียงต่ำ
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาตำเอียว
เขาข่อยบ่บ่เบิดติสิได้เบิดผู้เดียวบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ของเจ้าบ่
หนึ่งสองสาม
น้องข่อย
บ่เขาลงแตะ
สี่ห้า
เรามา
ซีกับ
หกเจ็ด
สิเรามาสิเตียง
หก
แปดเก้าสิบสิบเอ็ด
ไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
ลงแต่สี่กับหก
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเต็งเอี่ยวติ
แม่น
อ๋อ
เนี่ยเนาะเนาะติเนี่ย
งึบงึบตึก
เต็งเอียวบ่แน่นอนอะ
อืมชม
หนึ่ง
เจ็บใจสิบเอ็ด
สาม
ฮะ
เจ็บใจสิบเอ็ด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืม
มันขึ้นเก่า สองสาม
เพิ่นวิเคราะห์คักขนาด
เจ็ดแปดเก้าสิบแต่ว่าไก่เคียงมาสันเก่ากับสิบเอ็ดมันห่างกันจักแต้ม
แม่นอยู่
นั่นไง
อืมสีดวงสองเอียวห่วย
เอาบ่เจ๊
อืมเอาเลยเนาะ
สามสี่ห้าเบิ้งเบิ้งจับไปแล้วเจ้า
เจ๊จะเอาแต่ในเรื่องขอเสียวเต็งหก
โต๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามอืมอันนี้ก็
บอกเราไป
เข้าไป
ของข่อยข่อยมักโลภ
จะมากโหลดดิตากให้หาสามไว้สามสองอู้สองแสน
อ่าเบิ้งมาเนี่ย
เฮ้ยของกักหาสองอยู่
เฉลย
อืมอย่ามันมี
เอ้ยตำแล้วก็แล้วบางเนี่ย
สามสามเอี่ยว
ข่อยคิดว่าสิออกสองสองเอี้ยวบางเนี่ย
น่ะไปไรของเจ้าได้อฮะของข่อยเสีย
ใส่ตำถึกแล้ว
ไปไรของเจ้าของข่อยเสียคิดเบิ่ง
ใส่ตำก็ถึกแล้วโถ่เอ้ย
อะไร
มันนั่นนะมันนั่น
เงินหา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ของเต็งกันก็ เอาแต่ กันไว้
ปาดพันออกสองสองเอียวเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาเจ็ดพันห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ปาดได้กำไรที่หัน
ไป
ได้กำไรแล้วเนาะ
คุณแม่เจ้ามือคุณแม่
ได้กำไรจนหนูเจอ๊จะมือละใจสู้เกี่ยวจะมือ
ปื ด
แฮงตดแฮงมักตดหลายหลายแฮงมักเอาเอา
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ใช่ปะ
ตามบ่ทันก็เสร็จคันตามทันก็ได้เข้าใจบ่
อืมเอาอีกแล้วตึงหาสองเต็มแล้วบ่
เจ็บตัวหกไว้
อัน
นี่ดิมันทันได้เต็ม เหลือว่าง
เหลือว่าเหลือพื้นที่ให้อยู่
เออเอาเพียมสอด
ให้ลงได้อีกหาสองน่ะ
บ่
เอารถ
นี่
เกรงใจ เดี๋ยวเจ๊สิว่าลงน้ำเพิ่น
หนึ่งสอง สามสี่
ให้ลงได้สิบใบหาสอง
ห้าสามสอง
เดี๋ยวเจ๊เพิ่นสิว่าลงน้ำเพิ่น
ตัวใดแน่
หนึ่งสองสามสี่
เออโอเค
ห้าสามสอง
รู้เรื่องหาสามสอง
บันนี้เต็งหนึ่ง
ไม่ตายเพิ่นเตือน
อืม
สองเอาไปใส่ห้า
โอเค รู้เรื่อง
ไม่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 ตายเพิ่นหาสามสอง
ไป
หาสองแต่ยากสอง
เบิดตรึงตรึงตรึง
มันวันหาทั้งสองมามันบ่มีสองก็มี
ตะดำตะดำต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 ำ
นั่นเห็นบ่สองมันมา
ลันลุง
เรียบร้อย
สองมา
เชียง
เจ้าเป็น
บอ
กันแอบกันทุก
เต็งหานะ
อืม
วันเลยเชียว
เต็งสอง
อืม
นี่เป็นเต็งหาเกียงตับ
โอเค เสียงตับ
อันนี้
กินไป อันนี้อยู่
อันนี้
อันนี้อยู่
เพิ่นมาเต็งหาเพิ่นสี่ตัวนี้กับตัวนี้มาเต็งหาเกียง
เต็งห้าเออ
อืม
ตับ
หาพันแมันบ่
เกี่ยงตับ
เดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเพิ่นจับตัวถือเบิดเลยตอนนี้
บ่เออน้ำจองหาพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเต็งสี่นี่ห้าพันสองดอกเด้อ
โอเคโอเค
อืม
กินหาสามสองบ่มี
อุ้ยอย่าเป็นถือเอียว
กิน
ใดแต่
อันนี้สี่สองนี่
สามใบ
สามใบกิน
อืม
อันนี้ขึ้นนี่ ขึ้นไป กิน กิน
ฉันก็ได้แค่นี้แค่เสีย
กิน เดี๋ยวตัวเต็งสองนี่
หมื่นห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหมื่นห้าได้เจ้คนสุดท้าย
ถึงสี่ห้าพัน
จะมือปอก
เลขสี่หาพัน
อืม
เอาไป
เท่าไหร่นะ
มันตรงหน่วยเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไป
ได้หมื่นหาลงทุน
หนึ่งสองสามสี่ห้าเลขสองหมื่นหนึ่งเหรอหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
หมื่นห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วก็สองสี่
สี่สอง
สอง
ต่อไปหนึ่งสอง
สามใบ
สามใบ
ทำไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
แอบมองคนเดียวอีกแล้วเจ้า
มาให้เบิ่ง
ยังนี้เดียวหัวเข่าจ้ะ
ออกหกหกสาม
มีสามอีก
เนี่ยปานนั้นนี่เฮาตอดเข่าปานนี้แล้วให้เราตอดออกเฮานั่งถึกแล้วดิพิงนี่ถึกแล้ว
ไปเลยไปไปพี่
เอา
ไม่ใส่อันนี้
อัน
เบิ่ง
คนเดียวก็ไปเลย
ไปใส่แล้วพี่น้อง
ปวดเยี่ยวรู้จักไหมปวดเยี่ยวน่ะ
เงี้ยว
ใส่เหี้ย
อันเปิดบ่ไหลเรื่อยๆเปิดบ่ไหลหนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสอง ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามคนบ้านคนมากกรุงเทพเนาะมากรุงเทพ
ว่าแล้ว
เปิดบ่ไหลติเปิดบ่ไหลอีหลีบ่เว้าเห็นไหม
บรรยากาศ มากรุงเทพบัดนี้กลับมาบ้านเนาะเพิ่นก็บอกแม่เพิ่นลูกอ้าวเต็งไอ้แม่มาปวดฉี่เพิ่นมา
ข่อย
เฮ็ดแม่มึงบ่ดีว่าซะ
หนึ่งสอง
เอียงก็
เลิกตึงคืนเพิ่นไปปลุกแม่เพิ่นพาไปเหี่ยวแม่
สามสี่
เสีย
แม่แม่เพิ่นว่าพาข่อยไปฉี่เนี่ยเพิ่นว่าเย็ดแม่มึงแล้วว่ะลูกอ้าวนี่นะแล้วมาสอนตัวเองว่ามันเป็นบ้า
พา พาไปเยี่ยวเนี่ย
เออไปปวดเหี่ยวนอนเลิกดึงดึงคืนเพิ่นก็ไปปลุกแม่แม่แม่ พาเขาไปสีเนี่ยเออแม่หายว่าสั่นตื่นขึ้นมาแล้วบอกชูเต็งฟังหนองสาวจำสาดค่ะปวดยากบ่ว่าปวดเหี่ยวไม่พาเขาไปสีเนี่ยหมายว่าจะได้เงิน
เก็บทอง
โอ้ยบอกจะได้ดอกอย่าหัวพ่อทำนั่นแหละ
เอาเฉลย
เศร้าอย่าอย่าหลอกไอ้หัวมือนี่ค่อยเจ็บหนังท้องไว้มันเล่าเบิดล่ะ
โอ้ยเสียเงินกับหัวแล้วบาทนี่
เฉลยเฉลยเฉลยห้าห้าสี
เอาไปเลย
บ่ได้
่กินเกลี้ยงนะ
ได้แต่หา
เออ
สองหน่วยอีกแล้ว
สองหน่วย
แต่ว่าแม่พาเขาไปเหี่ยวแม่กับ
มาบ่ไล่บ่
เจ๊
บ่ว่า
ยับหาขอใจไหม
ถ้าอยากหายอะผมไปเหี่ยวผู้ใดเด้พอเต็งสามตำกับเต็ง
ว่า ว่าไม่จำ
คือ
ต่ำ
บ่ได้
บ่เต็งสูงเนาะหาเอ
ได้ได้สิหยัง
ว่า
้ยมันใส่อยู่
ว่าไม่จำบ่ได้
ไปเลยจำได้ดอกเนาะแทงสองอันเนี่ยแทงเท่าที่มี
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอา
ถ้าไม่จำเป็นบ่
ถ้าไม่จำเป็น
อืม
ครบแล้ว
เต่งยังสิได้เงินตดก็บ่ได้ห้ามไม่หยัง
อีกแล้วอ้าวจะอีกอย่างวะห้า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 สี่สี่สี่
ให้รู้เนี่ยนี่เสียเบิดบุฟังก็บ่ออกหาแม่นแท้งซ้ำน่ะ
สี่สี่ห้า
มักกะลงหลายบ่มักกะลงน้อยคันบ่อยากลงก็บ่บังคับ
โอ้ยค่อยสิบังคับบ่
ไม่ชอบไม่ลงเลย
อืม
เขาก็สิเด่นมากเด่น
มาขายอยู่แต่ว่าเห็นบ่บ่เต็งหาเต็งเอียวหาสองหาสามไปเลย
เออ เออเก็บ
ไปไป
สามห้า
ดับไฟ
ซ้ำนี่ละกันไว้
กันได้บ้านนี้
เอาบ่เจ๊
เอาห้าหก
จะหาหกอยู่ได้
โอ้ย สี่หกสี่หกห้า
ห้าสี่
ห้าสี่อะมาใส่สามตามเด้อ
โอเค
อืมโอเครู้เรื่อง
แค่นั้นแหละ
อืมดิ้น
เทไปฮะ
โอเคนะมา
เทไปวะซุน
มาส่งมา
โอ้ยสามมาเลยนี่นี่
ที่ไม่เอา
สามมาบ่สามอีหลีเห็นบ่
ถามต่ำบ่มีเด้อ
ดึง
อันนี้สิบเอ็ดเด้อ
สามสองข่อยมันนึงคือประมาณให้แหน่
กิน
โอ้ยหนอ
กิน
สามนี่บ่ได้กิน
หกได้แต่หกสามบ่
กิน
กินขึ้น
หกสามก็บ่ได้ลงอีก
กิน
ขึ้นมาเต็ม
กิน โอเค
สามสองมันนึงกัน
ตาย
รู้เรื่อง
นะประมาณสามสอง
ทุกเรื่องเล่า
ลงถืออยู่แต่ว่า
ลงหมื่นหาได้มาหมื่นหนึ่ง
โอเค
ขาดทุนใครอยู่ทางนี้ขาดทุนสองหมื่น
อืมขาดทุนได้สองหมื่นหนึ่งสองสามสี่
ก็ลงสองหมื่นตัวก็สิ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เอา
ไป
เบิ่งเด้อ
อืม เนี่ยผมจ้างของให้โดมันแดนไปใส่สันได้บอกทีนี้
นี่เขียดเด้สามสองเป็นลงสามเอียวคุณหนึ่งสองสามสี่ห้า
เกมลงตัวเก่าค่ะลงตัวเก่าเจ็ด
อืม
สีต่ำ
ลงตัวเก่าก็ออกตัวเก่าบัดนี้
ห่วย
มีสองเดียว
จังว่าเถอะ
เออก็ลงตัวเก่ามันก็ออกตัวเก่าบัดนี้
ออกอย่างว่าลืมพร้อมได้วันหนึ่งหัน
หกไป
เอ้ยหกสามสองนะ
บ่เออเมียนบ่ได้เราออกหกสี่
เออ
อืม
เอาแต่หกนะมันมีแต่หกหกสี่
หกอยู่ใส่บ่มีหู
หกสี่นี่มาใส่สี่ต่ำ
เด้
อืมโอเค รู้เรื่อง
แค่นั้นแหละ
ทำนี่บ่เปิดเบิ่งดูบัดนี้เฉลย
ว้าย
สิบ่มีหกตัวเก่านี่บ่หกมาก่อนหมู่
เรียบร้อยสามสองนะสองนะอื
เรียบร้อยเกือบมาตัวเก่า
ม
หกสี่บ่มีเนาะ
กิน
มึงติล่ะ
หกห้าสาม
กิน
เต็งกับเต็งผิดทาง
กิน กิน
มันก็เต็งถือแต่ไปนะ
เต็งถือตัวเดียวนี่นะโอ้
กิน เกือบมาตัวเก่ายังวะ
ปา
รอบรอบนอกบ่เล่นแหม
ด สี่เลยว่ะ
อันนี้ กินนั่นนี่
อืม
อย่ามาจับไฮโลข่อยเจ้าเจ้าอิหยังมาแต้มเนี่ยโอ้ยอย่ามาจับบ่ได้จับไฮโลข่อยบ่ได้ข่อยบ่ให้ข่อย
คอยหาสี นี
นะ
่
บ่ได้
ก็เธอผมเป็นน้ำใหญ่นั่นมาจับผมข่อย
เอาน้ำยามาเต็มบ่ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่
เอาไปเขย่าเสือเสียเงินเบิดมือเบิดเว
คอย
เสียเบิดมือ
ห้าหกเอา
เอา
เบิดเวนโอ้
เต็งสาม
คอยเอาแม่เหล็กไปทาไว้คอยจะกดรีโมท
เต็งสาม
อืม
เล่นบ่ได้ก็บ่โทษไปแล้ว
หันนะเห็นบ่หาต้องอยู่แต่เนี่ย
บัดนี้สิเบิ่งคักๆก่อน เอาคักๆก่อนบัดนี้
ตอดใส่เลย
อ่ะ
มันได้แล้วบ่ได้บ่ได้เบิ่งคักๆเลือดไปบ่จักวันไปไส
ตอนนั้นที่เขาว่าเอียงมันขึ้นหยังฮะสามเอียวเอียวเอียวบ่ว่าสิบเอ็ดเฮโลพุ่นหนึ่งสองสามสี่ห้า
หาเอียวให้นะ
นั่นแหละต่ำ
หาเอียวให้เนี่ย
คันคันเพิ่นบ่กี่ตัวเฮ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
กันหน่อยกันบ่กันดอกบ่กันดอก
เต็งหายนะ
คันออกมันก็สิอยู่หัวเนาะ
เต็งห้าหน่อย
แต่หาเอียวไว้นะ
ไปใส่แล้วใส่อีกวะหาเยี่ยวเนี่ย
ให้อีกให้ให้มันครบหกใบไงเออ
เออเขาลงมาอีก
พอพอแล้ว
รับบ่อันหาเยี่ยว
แต่ทีนี้แล้วก็สิยากจัง
สามสี่ห้าเออมันหาอยู่เอียวอีชั่วมันคือบ่เต็งเอียววะมาหาอยู่เอียวก็ได้เต็งไว้ก็ได้
บ่ค่อยๆแน่บ่แห้งเลย
เอาเรื่องไปบ่คงสิเสีย
บ่แม่น
บ่คงสิหล่นติ
เออคงสิโดน
บ่ว่าติ
ใส่ของเจ
หกเอามาพี่
หกเอาไปใส่
หกใส่บ่มีหก
เอียวหกเอียว
ก็ว่าหกเอียวหกเอียวได้เว้ย
หกเอียว เอาไปใส่
ห้าสี่เอียวเปิดยัง
คือบอกว่าคือบอกว่าสุดเด้
หาสี่เอียว
บอกว่าสุดบอก
บอ
โอเค
ให้ฟัง
กว่าสุด
ตอนนี้หาสี่เอียวรู้เรื่อง
อืมไปเปิดบอกว่าให้มันสุดจังดิ
เรียบร้อยบ่บัดนี้
เรียบร้อยบ่
เรียบร้อย
ได้ได้ได้
กิน
เรียบร้อยไม่มีอะไรจะเกิด
ได้
หาสี่เอียวนั่นนะ
มันเป็นสามซะเนาะสีนอสีนอ
เนาะ
สีนอนี่นอนี่น้อย
ตาย
กิน
ไปเต็งให้ยังหายคือว่าเต็งสามเลย
กิน
เป็นได้นะ
บอกใครล่ะ
น้อยนี่น้อยนี่น้อยเออ
บอกเจ้าของติ
ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้า
เก๋เขาก็นั่งมึงหน้ากัน
หกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะ
เสียคือนี่ได้มาแสนกว่า
ก็ยังว่าตอนว่าหกสี่เอียวหั่นเด
เขาว่าสามแสนนี่คือสิบ่ได้คืน้บาท
เพิ่นสั่นแนวนี้
หนึ่งสองสามสี่เอา
เธอก็ไปเบิดล่ะ
สี่พัน ห้าพันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยได้จักหน่อยหนึ่งดอกบ่ได้หลายดอกก็พอได้ใช้ได้สอย
แต่ละหมื่นสองหมื่นหนึ่ง
จักหน่อย
พระสม
บ่มีใครสอนไผ
หืมอดกินอดอย่างในจักหน่อยก็ได้ดอกขี้ขานเฮ็ดให้อะเสียเงินนี่
เอา เอา
หยังเป็นซั่น
กูขี้ขานนักเสียเงิน
เอียวลอยลูกพุ่น
เอานะ
ข่อยบ่มีตัวโชคแล้วแทงเราเดียวไกล
เนาะแต่ใจก็บ่ถือเลยสองสาม
เราก็เฮ็ดเป็นตัวไปเทียบ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ข่อยว่าจะแนมมือข่อยอย่างวะข่อยสิหลอกหลอกหน้ามือเด้อ
เนาะบ่น่าแนมเด้อ
ซุมเจ้าแนมแต่มือข่อยเนาะข่อยก็ทำท่าบิดหน้าบิดหลังแหล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่ข่อยเขย่าก็มาแต่ตัวเก่าหั่นน่ะข่อยทำท่าบิดมือซื่ออืม
หืมหาเอียว
หาเอียกแล้ว
ไปจับมันจะสิถือเขาซ้ำก็บ่จัก อาการเป็นแนวนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
จะว่าข่อยบ่เจ๊
ฮะ
ไม่เจ้าของ
จะว่าข่อย
ฮะของไผของข่อยบ่
เออเจ้า
เฮ้ย
เจ้ามาใส่เจ้าหยิบขึ้นไปเอ้า
หาตามของข่อยหกพัน
ยายนี่จับจังหาตามใบของข่อยบ่พ่อนะ
เอ้าเขาเลยบอกสุกแสบสุกแสบเอาไป
ผู้ใดเอาเต็งเอี่ยวเข้าไป
บ่ข่อยว่าเจ้านะว่าให้เจ้าของ
เขาบ่ได้เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดเอาเต็งเอี่ยวไป
บ่มี
บ่ได้เอาเขาบ่ได้เอา
ตอนนี้มีไผจับอยู่โอ้ยมีแต่คนความจำสั่นใส่กันวันนี้เอา
ก็จะหาตามมาหาใบ
เอียวแต่เต็งแต่ตายที่แล้วแล้ว
บ่แม่นบ่
เออ
ตาก้อนพุ่น
เอ๊ะเต็งเอี่ยวอีกเนี่ย
ก็จะหาตามมาหาใบ
เปิดแล้วเปิดแล้วฟ้าเงียบแล้วฟ้าเงียบแล้ว
เปิดไปเลย ห้าตำ
โอ
แม่นเบิด้
เข้าไป
ยนั่นน่ะ
หาสามเอียว
หาสามเอียวได้บาทเท่านี้ข่อย
ข้อยว่าแล้ว
หาหาสามเอียวข่อยบ่ได้ลง
ฟ้าเงียบแล้ว
หาตามหาใบเด้อ
บอสามเอียวข่อยเห็นเพันลงแล้วข่อยเลยบ่ลง
อัน
หาเอ้ย
บ่ได้เต็งเอียวอีหลีบ่บ่มีคนยากข่อยติเจ๊เจ้าบ่ได้จ้างข่อยติ
บ่ ไม่เห็น
บ่บ่บ่จากมาหาใบหาตาม
หกใบ
หกใบ
หาบ่ได้บ่หาสามเอียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งต่ำของไผ
จอบมาโดนแล้วหาสามเอียว
นี่แหละมาอีกบ่สองปึก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เดี๋ยว
สามหาไผสามหาเฮาต้น
โอ้มาเป็นเครื่องแล้วตอนนี้เกมนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถามหาของข่อยโอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบห่วยผู้ใดความจำสั่นกันน้อบัดนี้หนึ่ง
เอาแม่นซะบ่
ข่อยไปโคตรลงหาสามเอียวหาตามให้แท้สามเอียวข่อยไปได้ลง
สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด
มันจะลงสามเอียวหรือเปล่า
เก้าสิบเอานี่เต็งต่ำ
เต้งต่ำกว่าสองมือจะจะไปใส่อยังนี่เป็นบ้าติ
ห่วย สรุปแล้วผู้ใดความจำสั่นกันแน่เนี่ยฮะข่อยก็งงอยู่
เอาเอาเบิ่ง ข่อยลงอันอยู่ละแวกนี่
อันนี้ห้าพัน
มันเงินข่อยยังปึกเดียวเอา
เต้งต่ำสองแหนบนี่แหนบละหมื่นนี่จะเข้าใจบ่ของ
ห้าพัน
คือเจ้าก็ลงแหนบละ
ข่อยค่ะ
หนึ่งสอง
หมื่น
ก็ต้องแหนบละหมื่นสองแหนบ
สามสี่ห้าเอาห้าพัน
มันผึ่งข่อยบ่มาก
นี่เต็งสามของข่อยนี่
เอาแม่ของเจ้าเต็งสาม
นี่ของเจ้าเอาไปบัดนี้
เออ
หาต่ำนี่หกใบของเจ้า
หนึ่งสอง
ของข่อย
ของใจเออของเจ้าบัด
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เบิ่งเบิ่งเงินเต็มมือเนาะ
แต่สิเพียงจ่ายเอง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านี่สามเอี่ยวน้องของข่อยนี่
บ่ได้ลงใส่ลงแต่
นะของเราน่ะ
มีเท่านี้แหม่
เอาโอ้ย
เดือดร้อนนะ บ่ได้เงินได้ก็ดอก
ข่อยสิเขย่าให้มันกินข่อยจั่งสิได้จั่งบ่เถียงกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อันนี้หาซาของไผ
ของข่อยเบิด
เอาสามคน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันก็อยู่หันนะเงิน
ข่อยก็ลืมแล้วบัดนี้หก
หกใบยางละหกนี่ก็หกอ่ะ
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
เงิน
เดี๋ยวสิเบิ้งให้เดี๋ยวสิเบิ้งให้
เดี๋ยวเขาจะดูให้
หนึ่งสองสาม
มันจบพอดี
เออรู้ให้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบซุมเจ้าจักผู้ใดความจำสั้นความจำยาวกันแน่บัดนี้ข่อยก็
เพื่อจิจกตากัน
ยามถูกยามใดมันมีปัญหาโลด
หกใบคือเก่า
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หาสามเอียว
โอ้ยพวกเนี่ยกูจะกินเกินไปได้ติ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ได้เก้าหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอา
เก้าหมื่นแต่เนี่ย หาตามเจเจจ้าเจ
หาหาตาม
หาตามจ้า
ได้ก็เอาไป
หาใบยับนี่จากเนี่ย
นั่นล่ะลงแม่นก็ได้ ลงบ่แม่นก็เสียจั่งซั้นล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มันศูนย์ให้จะศูนย์ติตัน
ตัวให้แม่
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
ก็แล้วกันน้องมน
เดี๋ยวครบแล้ว
สิบสามสิบ สี่สิบห้า
แม่ว่าสอนหนังสือก็ศูนย์เฮ็ดหยังบ่ได้มันเอาฟ้องขีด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 
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
เท่าไหร่
สองหมื่นห้า
สามหมื่นหกใบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม
โอเค